ครับคลิปที่สองครับ <laughs> ไปกันต่ออย่างรวดเร็วนะครับว่าลัคนาไหนจะมีโชคลาภนะครับจากเมื่อกี้ได้ดูแล้วเนาะว่าเราให้เลขอะไรไว้บ้างนะครับผมให้เลขอะไรไว้บ้างก็คือเลขแถบนี้เนาะแล้วก็ดูจากดาวจรแล้วกันว่าชอบดาวจรตัวไหนบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้หา วิธีจับมันยากมากนะแล้วยิ่งมาจับพวกฮานอยทุกวันด้วยก็เลยอันนี้ก็เลยแบบกลายเป็นธรรมดาธรรมดาไปแล้วถ้าใครถ้าใครอยู่ในกลุ่มของพวกเราเนาะที่เล่นฮานอยกัน <laughs> เล่นฮานอยกันมาที่เล่นต่างประเทศกันอะเราจะรู้ว่าเราก็จับกันอยู่แบบจับกันแม่นมากนะอ่าเพราะนั้น ของไทยก็เลยแบบว่าเบาๆแล้วว่าอืม ประมาณนั้นนะครับอ่ะไปดูกันครับว่าใครจะมีโชคลาภกันในวันที่หนึ่งตุลานะครับหนึ่งตุลาพรุ่งนี้ดาวจันทร์นั้นย้ายนะ ดาวจันทร์นั้นย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนอะไรเอ่ยดาวจันทร์ย้ายตั้งแต่วันนี้ประมาณเนี่ยห้าทุ่ม ถึงยังยังไม่ถึงเนาะห้าทุ่มยี่สิบหกดาวจันทร์จะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของราศีเมษเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้มันก็จะอยู่ที่ราศีเมษมันก็จะไปกระตุ้นลัคนาของคนลัคนาราศีเมษนะครับดาวจันทร์ก็ไปกระตุ้นลัคนาคนราศีเมษไปกระตุ้นวินาศของคนราศีพฤษภเนาะก็เป็นวินาศในช่วงนี้เองจะบอกว่าดาวกำลังจะเริ่มย้ายก็คือดาวราหูเริ่มย้ายราหูเลขแปดอาจจะถีบตัวก็ได้นะครับอาจจะถีบตัวก็ได้เพราะเมื่อกี้สังเกตใช่ไหมครับว่าสถิติออกมามีแต่เลขแปด แปด สอง เจ็ด แปด แปด หนึ่ง สอง เพราะนั้นเป็นไปได้เหมือนกันที่แปดจะ ถีบตัวแล้วก็เตรียมตัวย้ายในวันที่สิบเจ็ดตุลานะครับเพราะนั้นมันจะเหมือนกับปีที่แล้วที่เจ็ดออกมา ออกมาแบบเจ็ด เจ็ด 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 สิบเก้าครั้งหรือไงเนี่ยนะเพราะนั้นแปดก็มีสิทธิ์เพราะว่ามันจะมันจะย้ายนะครับประมาณนะแล้วเราใบ้แปดไว้ป้อนเนี้ย <laughs> อ๋อมีสองห้าแปดอยู่อ่าเนาะอุ่นใจอุ่นใจอ่ะ <laughs> อุ่นใจมีสองห้าแปดนิดนึงนะอ่าทีนี้เราไปดูกันแปดห้าก็สวยนะอืม อ่าไปดูกันว่าลัคนาไหนจะมีโชคลาภใช่ไหมเพราะนั้นลัคนา ในช่วงนี้ดาวอาทิตย์เนาะไปดูโชคลาภมาจากอะไรบ้างมาจากราหู มาจากราหูการพนันเสี่ยงโชคมาจากเกตเนาะดาวบุญเนาะดาวปุ๊บปั๊บทันทีทันใดดาวหกดาวการเงินเนาะประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันจะมีแค่แปด หก เก้าประมาณนี้นะครับที่มันดูแล้วว่าเอ้ยมันน่าจะเข้าท่านะคนลัคนาราศีเมษเองจันทร์ไปกระตุ้นสองแปดคดีความเรื่องยากๆอะไรประมาณนี้เนาะพวกนี้อาจจะมีแบบผู้ใหญ่เข้ามาหาหรือมีการเดินทางเป็นราหูก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะคนลัคนาราศีพฤษภพรุ่งนี้ไปกระตุ้นอะไรเอ่ยพรุ่งนี้ก็จะไปกระตุ้นในเรือนของวินาศอ่าหรือการเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยไปนู่นไปนี่เนาะเรื่องแบบว่าเว้ยอยากรักสันโดษอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับคนลัคนาเมถุนดาวจันทร์กระตุ้นที่ลาภะตัวเองมีเกตอยู่หกก็อยู่ในเรือนสัจชะถือว่าดีหก แปด เก้าถือว่าดีเพราะฉะนั้นเมถุนเล่นได้เนาะเมถุนเล่นได้ประมาณนี้เดี๋ยวนะเราต้องติ๊กตรงไหนนะอ๋ออุ้ย ติ๊กไว้เยอะแล้วเอาใหม่ใหม่ใหม่ลบก่อน เนาะเราต้องติ๊กใหม่ติ๊กใหม่ติ๊กใหม่อ่ะลัคนาทันเมฆเล่นได้เนาะลัคนานี้เล่นไม่ได้เนาะ เล่นเล่นเล่นได้แต่เล่นนิดนึงอ่าเนาะลัคนา เมถุนได้ลาภะเก้าอยู่ดีหกอยู่ดีหกอยู่สาชะเก้าอยู่กับตัวเองแปดอยู่ในเรือนลาภะเนาะได้อยู่นะคนลัคนากรกฎล่ะอ่ะจันทร์ไปอยู่ในกัมมะอยู่แล้วการกระทำเนาะทำอะไรยากๆพรุ่งนี้ประมาณเนี้ยนะก็เกตอยู่วินาศละอ่ะอาจจะแบบว่าออกเดินทาง แต่มีสุขอยู่กระดุมพระก็มีการเงินได้อยู่อ่ะก็พอพอได้อยู่พอได้อยู่เนาะอ่ะคนลัคนาราศีสิงห์ราศีสิงห์เองจันทร์ไปอยู่ในเรือนอะไรครับไปอยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญแล้วสุขทับลักตัวเองเงินเข้ามาที่ตัวเองเกตเป็นลาภะลาภผลเพราะนั้นเล่นได้นะคนลัคนากันมาอีกแล้ว <laughs> เจอกันทีไร มรณะทุกทีอ่ะ <laughs> การจันทร์ไปตกมรณะพวกนี้ระวังโรคเจ็บป่วยนะเออเนาะกรดไหลย้อนอะไรเงี้ยโรคประหลาดประหลาดเพราะมีราหูอยู่ตรงนี้เพราะนั้นจันทร์ไปกระตุ้นใช่ไหมเพราะนั้นจันทร์ไปกระตุ้นตรงนู้นแต่ สุขก็วินาศการเงินวินาศ เกตไปอยู่ในกัมมะอ่ะต้องปุ๊บปั๊บทันทีทันใดคือนึกได้ทำเลยนึกได้ท่านเอาเลขนี้เอาสัญชาตญาณของตัวเองนะเวลาซื้อเลขเนี่ยบางทีเฮ้ยหมอคนนู้นก็เยอะหมอคนนี้ก็เยอะไอ้นี่ให้มาอีกแล้วโอ้ยฉันไม่รู้จะเอาไงไอ้คนนี้โอ้โหถูกทั้งสามงวดพอไปตามปุ๊บไม่ถูกเลยเออใช่ป่ะสัญชาตญาณตัวเองครับอันนี้เคยบอกลูกศิษย์หลายคนแล้วว่า สุดท้ายแล้วไปดูโพยหวยชาวบ้านเขาน่ะดูของตัวเองดีกว่าแม่นที่สุดแล้วนะเพราะนั้นไม่ได้นะ ประมาณนี้คนลัคนาราศีตุลเองพรุ่งนี้ตกอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนนะอ้อมีเกณฑ์ได้เหมือนกันเกตอยู่ในเรือนของ สุภะสุขอยู่ในเรือนของลาภะเพราะนั้นได้เนาะคนลัคนาราศีพิจิกล่ะราศีพิจิกพรุ่งนี้ไปตกอยู่ในเรือนอลิโอ้ยอลิเรื่องผู้ใหญ่อลิเรื่องของการเดินทางเนาะพรุ่งนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกตไปตกอยู่ในเรือนมรณะอ่ะหกเป็นกัมมะไปเจอเจ็ดมีแต่เงินออกเออหกกับเจ็ดโยหากันก็เป็นเงินออกได้นะแต่หก เจ็ด แปดรวมกันก็เป็นก๊กโจรได้นะประมาณนั้นคนลัคนาราศีธนูพรุ่งนี้ตกอยู่ในเรือนปุตตะให้ลูกหลานบริวารซื้ออ่าเนาะให้ลูกหลานบริวารซื้อให้หนูอยากจะหยับจับมือให้ป้าหนึ่งใบซิอืมอะไรประมาณเนี้ยเนาะไปบอกสิไหนหลานงวดนี้หวยออกอะไรอ่าไปถามหลานเลยอืมเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เลย <laughs> เกตอยู่ในเรือนของ ปัตตนิสุขอยู่ในเรือนของสุภะเล่นได้นะถึงว่าจะเป็นปุตตะแต่ว่าดาวเกตดาวศุกร์ดีดาวแปดดีนะลัคนาราศีมังกรตกอยู่ในเรือนของพันธุใช่ไหมพันธุคือบ้านการขนขวายพวกนี้ก็อาจจะแบบขนขวายการ เเดินทางหรือขนขวายในเรื่องของความรู้ต่างๆนานาเกตตกอยู่ในเรือนของอะไรจ๊ะอลิเนาะสุขการเงินตกอยู่ในเรือนของ มรณะนะอืมหนึ่งสี่ก็คิดมากคิดเยอะก็เล่นได้นิดนึงอืมเนาะประมาณนั้นคนลัคนาราศีกุมราศีกุมตกอยู่ในเรือนสัจฉะซื้อเลขของเพื่อนอืมซื้อเลขรอบตัวที่อยู่รอบตัวมองไปตรงนั้นก็เห็นอ่าประมาณนั้นเนาะเกตตกอยู่ในเรือนของปุตตะเนาะสุขตกอยู่ในเรือนของปัตตนิแปดสหัชชะเพราะเล่นได้นะคนลัคนาราศี มีนเนาะจันทร์อยู่ในเรือนของกระดุมพระไปกระตุ้นการเงินไปกระตุ้นเรื่องคดีความไปกระตุ้นเรื่องของการเดินทางไปกระตุ้นเรื่องของการให้ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออะไรประมาณเนี้ยนะเกตอยู่ในเรือนของพันธุเนาะสุขตกอยู่ในเรือนของอริเนาะเพราะฉะนั้นก็เบาๆนิดหนึ่งก็แล้วกันเนาะเพราะสุขมันอยู่ในเรือนนี้นะครับแต่เรื่องของการงานเขาน่าจะดีเพราะหนึ่งสี่สามย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของปัตตานีละอ่ะนะครับเนี่ยคือวันทั้งวันเนาะพรุ่งนี้แต่เวลาออกคือเวลา สิบห้าจุดสองหก จนถึงประมาณ สิบหกจุดสองหก ไปตกอยู่ในเรือนของราศีธนูเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมษ เนาะวันทั้งวันอยู่กับตัวเวลาออกไปตกสุภะก็โอเคไปคนลัคนาราศีพฤษภเนาะวันทั้งวันตกอยู่ในเรือนของวินาศเนาะเวลาออกก็ไปตกอยู่ในเรือนของมรณะนะอ่าคนลัคนาราศีเมถุนวันทั้งวันตกอยู่ในเรือนของลาภะฉันต้องได้ลาภะแล้วเวลาออกได้จากปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนเนาะเมียซื้ออะไรไปร่วมหุ้นกันอ่าเนาะคนละห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบคูณห้าสิบอ่าเนาะคนลัคนาราศีกรกฎตกอยู่ในเรือนกัมมะวันทั้งวันตกกัมมะเวลาออกตกอลิโอ้ยลุ้นใจจะขาดเยี่ยวเหนียวเลยแหละอืมเนาะเพราะนั้น ก็มันเป็นอลิมันก็ยังพอได้อะเนาะแต่ว่า อืมไม่เล่นไม่เล่นมากก็ดีนะอ่าแต่ว่ามันอยู่ในกัมมะละอ่าประมาณนั้นคนลัคนาราศีสิงห์เนาะวันทั้งวันตกอยู่ในเรือนของสุภาความสุขความเจริญเวลาออกไปตกอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารอ่าความสุขความเจริญกำลังเข้ามาคนลัคนาราศีกันวันทั้งวันตกอยู่ในเรือนมรณะป่วยอยู่นั่นแหละเนาะเวลาออกเข้าพันธุโอ้ยนอนอยู่กับบ้านกันแล้วกันเนาะวันทั้งวันของคนลัคนาราศีตุลตกอยู่ในเรือนของปัตตนิเวลาออกไปอยู่สหัชชะเออไปลอกกันบ้านเพื่อนเนาะวันทั้งวัน ของคนลัคนาราศีพิจิกตกอยู่ในเรือนของอริเวลาออกไปกระดุมพระโอ้ยเงินฉันไปแน่นอนวันทั้งวันของคนลัคนาราศีธนูตกอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารเนาะ แต่เวลาออกทับตัวเอง ตกอยู่ในเรือนบริวารแล้วมาทับตัวเองแปลว่าฉันได้สิอ่าเนาะประมาณนั้นฉันต้องให้ลูกหลานซื้อแล้วฉันเป็นคนออกเงินอ่าเนาะคนลัคนาราศีมังกรวันทั้งวันตกอยู่ในเรือนของพันธุเวลาออกตกอยู่ในเรือนของ วินาศอื ขวนขวายหาทั้งวันพอถึงเวลา ปิ๋วซะงั้น <laughs> วันทั้งวันของคนลัคนาราศีกุมตกอยู่ในเรือนของสัจชะคนรอบข้าง เวลาออกมาเป็นลาภะแปลว่าเพื่อนได้ อืม เพื่อนได้แสดงว่าเราต้องไปฝากเพื่อนซื้อไปลอกการบ้านเพื่อนเนาะวันทั้งวันของคนลัคนาราศีมีนตกอยู่ในเรือนกดุมภะเวลาออกไปตกอยู่ในเรือนของกัมมะอ่าก็มีสิทธิ์ได้อยู่เหมือนกัน ก็คือเรื่องของการเงินแล้วก็มาเป็นกัมมะ ก็คือพยายามขวนขวายหาเรื่องการเงินนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเนาะคนที่มี ถูกถูกเยอะๆก็โอเค คนที่มีผิดๆก็อืมเล่นระวังหน่อยกันแล้วกันนะครับอ่ะมาดูไพ่ขององค์แม่จิมิกันแล้วกันเนาะลัคนาราศีเมษเราได้เป็น Temperance หนึ่งสี่ Temperance ลัคนาราศีพฤษภนะเราได้เป็น Queen of ถ้วยเนาะราชินีถ้วยก็น่าจะดีเนาะคนลัคนาราศีเมถุนนะเราได้เป็น ยี่สิบเอ็ด The World เลยนะจ๊ะอ่ายี่สิบเอ็ดเนาะคนลัคนาราศีกรกฎได้ The Empress สวยและรวยมากนะเบอร์สี่ใช่ไหมเบอร์สี่ไพ่เบอร์สี่อุ้ยจะออกสี่ศูนย์หรือเปล่านะอ่าคนลัคนาราศีสิงห์ใช่ไหมครับได้เป็นสามถ้วยเรื่องเริงบันเทิงใจอ่าฉลองกันหน่อยหนึ่งคนลัคนาราศีกันได้หนึ่งเหรียญเนาะอาจจะได้รางวัลนิดนึงนะคนลัคนาราศีตุลได้เป็นหกเหรียญเนาะต้องแบ่งเงินละอ่านะต้องไปทำบุญบ้างนะคนลัคนาราศีพิจิกนะได้ห้าถ้วยอืม ก็ยังโศกๆยังเศร้าๆอยู่เนาะแต่ก็ยังมีอะไรหลงเหลืออยู่นะอ่าก็ยังพอได้บ้างอ่ะเออนะประมาณนั้นคนลัคนาราศีธนูได้แปดดาบไปไหนไม่รอดคนลัคนาราศีมังกรได้สิบถ้วยเลยแหละอืมเนาะก็ดีถือว่าสิบถ้วยดีคนลัคนาราศีกุมได้สามเหรียญอ่าความชำนาญการสร้างบ้านสร้างเมืองเนาะการแบบใช้ความชำนาญในการซื้อของเข้าบ้านอาจจะมีเงินไว้ซื้อของเข้าบ้านก็ได้อ่าคนลัคนาราศีมีนเอาไปสิบดาบ <laughs> แล้วเมื่อกี้บอกว่าลองถามองค์แม่จิมี่ว่าเปิดไพ่ได้อะไรใบแรกมืดตื้อใบที่สองได้ตัว C C มันเหมือนเลขสามเนาะอ่าเพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับผมว่าคุณจะมีโชคลาภตามที่ได้ทำนายไปหรือเปล่านะครับขอให้โชคดีกันครับสวัสดีครับ